น่ารักแท้ล่าสุดค่ะน้องแพรพริตาได้มาลงรูปภาพที่ทาง Weverse นะคะ มาด้วยเสื้อกล้ามเล่นระบายระบายที่ขอบน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีการทำปากจูหลับตาข้างหนึ่งนะคะ หมวกก็เป็นผีเสื้อน่ารักมากเซลฟี่สุดน่ารักเรียกได้ว่าเป็นผู้รักมากดีมากค่ะลูกสาวโพสต์นิดหนึ่งนะคะ ก็โสจึงก็สามารถไป engage ให้กับน้องแพรได้นะคะที่ทาง Weverse แล้วก็ล่าสุดค่ะคอนเทนต์ BAEMON HOUSE เนี่ยก็ใกล้จะเปิดเผยออกมาแล้วนะจ๊ะ เด็กๆก็มีการมา spoil เปิดเผยให้เห็นห้องต่างๆสำหรับที่น้องๆนะคะ จะเอามาทำคอนเทนต์ใกล้จะได้ดูแล้วนะคะลงคอนเทนต์กันเปิดห้องให้ได้ชมกันกำลังมาศุกร์นี้ค่ะ รอติดตามได้เลย และก็ล่าสุด Contact Lens AR Official นะคะเขาได้มาอัปเดต เด็กๆเบื้องหลังการถ่าย Contact Lens นั่นเอง น้องชีของเราก็โอ้โห เป็นการโปรโมทสีเขียวสีเทานั่นเองเนาะแล้วก็ลูกสาวก็มาด้วยขน fur ออกเทาๆเรียกได้ว่าเลิศมากสวยมากค่ะ ผมพีปู่พีย่าแบบใดตรง น้องแพรก็เป็นลุคเจ้าหญิงมากๆนะคะ ผมลอนๆนิดนึงตั้งแต่ผมน้องสีดำเนาะตอนถ่าย เรียกได้ว่าคุณหนูคุณใจมากเลยค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะมีคอนเสิร์ตต่อไปนะคะสำหรับที่แอตแลนตา 5 วันที่น้องๆเบมอนจะมีการปล่อย BAEMON HOUSE EP แรกเลยนะ อย่างไรก็รอติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ ซึ่งก็ยังมีโมเมนต์ของน้องแพรพริตานะคะมา princess สุดๆเลยสำหรับคลิปวิดีโอของโตรอนโตคอนเสิร์ตล่าสุด ไม่ว่าจะชุดสีชมพูก็สวยมากวันนี้ลูกสาวใดตรงนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดสีทองก็โอ้เรียกได้ว่าตัดมาเพื่อน้องแพรเลยนะคะ ดีงามสุดๆไปเลย เจ้าหญิงในทุกๆชุดเลยนะคะหรือว่าจะเป็นเพลงชีสก็โสดจึงมากๆเด้อท้ายคอนเสิร์ตน้องก็มีการใส่กางเกงนะคะ ลายจุดแล้วก็ตัดกับลายขวางเสื้อสีดำน่ารักมาก ส่วนอันนี้คือแบบเป็นแก้วเป็นแสงมากทุกคนได้โชว์เดี่ยวของน้องแพรค่ะ แบบชัดๆ oh my god ดิฉันจะตุยในความสวยของลูกสาวค่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่ามันเห็นเห็นอยู่ค่ะทุกคนเอ็นดูค่ะสวยแบบสวยสังหารมากแม่สวยน่ามองสุดๆเลยค่ะน้องแพรจังหวะสะบัดเสยผมคือแบบก็สวยเกินนะคุณนะแต่ว่าก็เชิดด้วยนะคะอย่าไปยอมค่ะลูกสาวท้ายคอนเสิร์ตก็น่ารักมากๆเลยค่ะเต้าแพรส่งจุ๊บๆหาแม่ๆแฟนคลับตลอดจริตใดๆมาดามแพรคำนี้ไม่เกินจริงเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ vocal ของน้องแพรคือที่สุดเนาะในทุกๆวันนะคะเป็นคนที่เสียงแข็งแรง แล้วก็ยิ่งเอาดนตรีออกนะ ไม่แกว่งไม่อะไรเลยเสียงก็ดีมากนะคะ สมแล้วที่เป็น vocal เสียงสูงปรี๊ดของเรานะจ๊ะประจำวงเต้าแพร ซึ่งชุดนี้เนี่ยได้เห็นเอวน้อยของเต้าแพรละแม่ๆคงปลื้มหนักมากใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็มีคลิปของน้องชิกิต้าค่ะเรียกได้ว่า2แทกุกลายของเรานี่แตกต่างอย่างลงตัวนะน้องชิก็จะโบ๊ะบะโบ๊ะบ้านหน่อยนะคะ แต่ว่าบนเวทีก็สวยกินขาดมากๆ entertain แฟนคลับคือที่สุดค่ะ น่ารักมาก เป็นโมเมนต์ที่น้องชิกิต้านะคะ ยื่นไมค์ให้กับแฟนๆร้อง ปรากฏว่านี่คืออีกมุมกล้องหนึ่งน้องๆก็คือตกใจกันละค่ะประมาณนั้นนะคะเรียกได้ว่าตกใจกันหนักมาก อารมณ์แบบว่าเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะทำเอาฮาแตกกันเลยทีเดียว คนไทยของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ แต่ว่าเบมอนก็เก่งกันทุกคนแหละ แต่ว่าช่องนี้ก็ขออนุญาตนะคะ แอดจะอวยน้องแพรและก็น้องชีเยอะหนักไปหน่อยต้องกราบขออภัยเด้อซึ่งเด็กๆก็จะมีคอนเสิร์ตต่อไปนะคะสำหรับที่แอตแลนตา 5 วันที่น้องๆเบมอนจะมีการปล่อย BAEMON HOUSE EP แรกเลยนะ อย่างไรก็รอติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ